สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้ก็จะเรียนบทที่สองนะคะ เรื่องควายข้าวและชาวนา เรามาเรียนคำศัพท์กันนะคะ คราด คราดหมายถึงเครื่องมือทำไร่ทำนา ใช้วัวหรือควายลากลักษณะเป็นคาน มีซี่ห่างๆกัน มีคันชักสำหรับลากขี้หญ้า หรือทำให้ดินที่ไถแล้วไม่เกาะกัน ควายเหล็ก เป็นเครื่องจักรที่ใช้ไถนาแทนควายมีคนขับเวลาไถ คันไถ เครื่องมือทำไร่ทำนาชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยคันชัก หาง ใช้วัวหรือควายลากไปเพื่อกลับดิน หรือว่าไถนะคะ คาวบอย หมายถึงคนเลี้ยงวัว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคบาล เคียว หมายถึงเครื่องมือเกี่ยวข้าวหรือหญ้า ทำด้วยเหล็ก รูปโค้ง มีคม ฉาง หมายถึงสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ สำหรับเก็บข้าวหรือว่าเกลือนะคะ เราเรียกว่าฉาง คำต่อไปต้นกล้า ต้นกล้าหมายถึงต้นข้าวที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกในนา โดยทั่วไปเรียกพืชที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกที่อื่นว่ากล้า คำว่าเทียมนะคะ เอาสัตว์มาผูกไว้กับพาหนะต่างๆ หรือคราดไถนะคะ เช่น เทียมเกวียน เทียมแอก นายทุน นายทุนหมายถึงผู้ลงทุนประกอบการ หรือออกทุนให้ผู้อื่นประกอบกิจการ นายหน้า นายหน้าหมายถึงบุคคลผู้ชี้ช่อง หรือจัดการให้บุคคลสองฝ่ายเข้าทำสัญญากัน เราเรียกว่านายหน้านะคะ เบิ่ง หมายถึงจ้องดู แหงนดู คำว่าเบิ่งเป็นภาษาถิ่นอีสาน ปลดระวาง หมายถึงหมดหน้าที่ ผญา หมายถึงถ้อยคำ สำนวน คำคม สุภาษิตสอนใจของคนอีสาน ฝัด หมายถึงอาการที่แยกของเบาออกจากของหนักโดยกระดกภาชนะ เช่น กระด้ง ขึ้นลงค่อนข้างเร็วเพื่อสะบัดแกลบ รำหรือผงออกจากข้าว คำต่อไปนะคะ เพลี้ย เพลี้ยหมายถึงชื่อแมลง ขนาดเล็ก มีหลายชนิด ทำลายพืชต่างๆ เราเรียกว่าเพลี้ย สนตะพาย หมายถึงกริยาที่เอาเชือกร้อยช่องจมูกวัว ควาย ที่เจาะซึ่งเรียกว่าตะพาย ใช้โดยปริยายแก่คนว่าถูกสนตะพาย หรือยอมให้เขาสนตะพาย หมายความว่าถูกบังคับให้ยอมทำตาม ด้วยความจำใจ ความหลง หรือความโง่เขลาเบาปัญญา นะคะ หนอนกอข้าว หมายถึงชื่อหนอนของผีเสื้อซึ่งเจาะกินเข้าไปในลำต้นข้าว ทำให้ข้าวไม่ออกรวง หรือออกรวงแต่เมล็ดลีบเป็นสีขาว ส่วนใหญ่เป็นหนอนของผีเสื้อชีปะขาว หนามยอกเอาหนามบ่ง หมายถึงตอบโต้ หรือแก้โดยวิธีการทำนองเดียวกัน คำนี้เป็นสำนวนนะคะ คำสุดท้ายนะคะ แอก หมายถึงไม้วางบนคอวัว คอควาย ใช้ไถนา คราด หรือเทียมเกวียนนะคะ สำหรับคำศัพท์ก็หมดเพียงเท่านี้ ทีนี้งานที่คุณครูมอบหมายจะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนคัดตามแบบ เขียนว่าบทที่สอง ควาย ข้าวและชาวนา แล้วก็คัดคำศัพท์ อันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่ง งานชิ้นที่สองก็คือให้ไปฝึกอ่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ